อืมเอาแปะ แปะไหม
เสร็จแล้ว
อืมไหนมีกาวไหม
ที่ตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้นี่ตรงไหนก็ได้ตรงตรงตรงนี้ก็ได้อืมอืมเอาเลย แปะเออไม้แปะขนไก่มันมีกาวไหมล่ะมีกาวไหมเอาแปะแปะ แปะอืมอันอันอันสุดท้ายอันสุดท้ายอยู่นี่ แปะแปะกาว
แปะได้ไหมล่ะ
อืมอืมทากาวเยอะทากาวเยอะ อืม
ครูถ่ายถ้าแม่ถ่ายคลิปให้ครูดู
ครับ
กับชื่อ
ทากาวธาราทำการบ้าน ส่งคุณครู
วันนี้ธารานะ
อืมแปะกาว ทำการบ้าน อืมทากาวทากาวแปะ ทากาวแปะ ออกไหมกาวนะ
ไม่ออก
อืมเอากดกดกดให้พ่อดูเออ
กดแรง
เออเออเออเดี๋ยวแล้วอ่ะไปทีนี้ อ่ะแปะซะแปะซะแปะซะทีนี้แปะซะ
ตกชู
แปะแปะตรงนี้เหลือเหลือตรงนี้เหลือตรงนี้ อ่ะแปะแปะสวยๆ อืมผ้าขนหนูเนี่ยผ้าขนหนูไว้ทำความสะอาดบ้าน เอออย่าออกนอกกรอบนะ เออพอละเออเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเด็กชายภูบดินทร์นะ
นี่
ปากกาปากกาทำความสะอาดบ้านไม่ได้ อืม อืมเขียนพี่ภูผาน่ะ
รู้เสร็จแล้วตายตัดตูน
เฮ้ย การ์ตูนอะไร
การ์ตูน